สีของเสมหะที่ไอออกมาเป็นสัญญาณเตือนโรคร้ายอะไรบ้าง มาฟังกันครับ ถ้าเสมหะออกมาเป็นสีใสๆเป็นน้ำลายเหนียวๆใสๆอันนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นโรคภูมิแพ้ หรืออาจจะเป็นโรคที่ไม่ได้มีสาเหตุมาจากคอ มาจากหลอดลมหรือมาจากปอดเราเลยก็ได้ครับเป็นหลอดลมอักเสบหรือว่าปอดอักเสบปอดบวมก็ได้ครับอันนี้จะเป็นเสมหะสีใสๆใสนะครับ แต่ถ้าเสมหะเริ่มเป็นสีขาวขุ่นๆก็ให้นึกถึงภาวะโรคกรดไหลย้อนโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังหรือว่าโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังก็ได้นะครับ แต่ถ้าเสมหะที่ออกมาเริ่มมีเขียวๆหรือเหลืองๆแสดงว่าเริ่มมีการติดเชื้อเกิดขึ้น ส่วนใหญ่มักจะเป็นเชื้อแบคทีเรียนะครับ ก็ให้สงสัยว่าอาจจะมีภาวะโรคปอดอักเสบปอดบวมไซนัสอักเสบที่เป็นน้ำมูก จากไซนัสผ่านคอหอยลงมาที่คอเป็นเสมหะ สีเขียวๆเหลืองๆได้ครับหรืออาจจะเป็นโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังติดเชื้อก็ทำให้เกิดเสมหะสีเขียวๆเหลืองๆได้ แต่ถ้าเริ่มมีสีแดงๆแสดงว่ามีเลือดปน ก็ให้สงสัยว่าอาจจะเป็นวัณโรคนะครับ เป็นลิ่มเลือดอุดตันบริเวณในปอดเราได้ หรือที่อันตรายกว่านั้นคือเป็นมะเร็งปอดเป็นฝีติดเชื้อในปอด หรืออาจจะเป็นโรคอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับปอดครับเช่นภาวะหัวใจล้มเหลวก็ได้ครับ และสุดท้ายถ้าสีเสมหะมันออกค้ำๆมากสีออกดำๆแสดงว่าอาจจะมีฝีในปอด หรือมีฝุ่นเยอะๆครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือฝุ่นต่างๆที่สูดดมเข้าไปเนี่ยจับกับปอดกลายเป็นสีดำปนกับเสมหะออกมานะครับหรืออาจจะมีการติดเชื้อราที่ปอด หรือพบอีกอย่างก็คือคนที่สูบบุหรี่บ่อยๆสูบบุหรี่จัดๆมักจะมีเสมหะออกสีคล้ำๆออกดำๆได้ครับ สรุปที่หมอกล่าวมาทั้งหมดก็คือเป็นสัญญาณที่สงสัยเท่านั้นเองครับว่าเสมหะสีอะไร คิดถึงโรคอะไร มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าให้ชัวร์กว่านั้นก็คือถ้าไอมีเสมหะแล้วก็ควรจะไปพบคุณหมอนะครับเพื่ออะไรเพื่อเอาเสมหะ ที่ออกมาไม่ว่าจะสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เอาไปตรวจเลยครับไปส่องกล้องตรวจไปเพาะเชื้อหาเชื้อว่ามันเกิดจากเชื้ออะไร แล้วก็ลองไปพบคุณหมอหูคอจมูกนะครับไปส่องดูบริเวณไซนัสที่คอก่อนนะครับว่ามีอะไรจะเป็นสาเหตุไหมถ้าไม่เจอก็ต้องไปหาหมอปอดอาจจะต้องไปส่องกล้องลงไปในบริเวณหลอดลมหรือปอดเลยครับเพื่อจะได้หาสาเหตุของเสมหะที่ออกมาว่ามันเกิดจากโรคอะไรกันแน่เราจะได้รักษาได้ถูกทางนะครับด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอครับจากใจหมอย้งครับ